สวัสดีเจ้า วันนี้สุพรรณจะมาตัดผักบุ้งออกนะเจ้า หื้อมันเหลือก้าตอนะเจ้า เพราะว่าต๋อนนี้แมงแก๋งเข้ามากิ๋นผักบุ้งของพรรณนักขนาดนักเลยเจ้า ทีแรกช่วงหน้าฝนนะเจ้า บ่ใค่ปอหลายเด้อเจ้า แมงแก๋งนี่นะ บ่าเดี่ยวนี้แผ่นักขนาดนักอะเจ้า เกิดแม่แผ่ลูกแล้วเจ้า เต็มใบผักบุ้งพรรณหมดเลยอะ มันกิ๋นยอดพร้อมนะเจ้า บ่าเดี่ยวนี้นะ พรรณก็เลยถือโอกาสใจ๊เกลียวเกี่ยวออก ตัดออกนะเจ้า ผักบุ้งตี้พรรณตัดออก พรรณก็จะเอาไปหื้อไก่กิ๋นนะเจ้า วันนี้นะ พรรณจะตัดหื้อมันเหลือก้าตอเจ้า หื้อห่างออกมาจากเนี่ยตี้เฮาปลูกประมาณสักคืบเนี่ยเจ้า ตัด ตัด ตัดนะเจ้า เดี๋ยวจะรอหื้อยอดใหม่มันขึ้น ถ้าเอาละไว้มันก็กิ๋นบ่ใค่ลำแล้วนะเจ้า เพราะว่ามันเริ่มยอดแข็งแล้วนะเจ้า มันบ่อ่อนเนาะ พรรณก็จะตัดฉินหื้อมันจ๋างออกเลยนะเจ้า หื้อมันโล่ง หื้อมันได้แตกยอดนะเจ้า เพราะว่าเดี๋ยวแหมน้อยอะ เฮาใส่น้ำหยังเข้าไปนะเจ้า ยอดอ่อนมันจะป่งออกมานะ แล้วกิ่งตี้เฮาตัดนั่นนะเจ้า ตี้มันอยู่ตวยฮ่องนั่นน่ะ ป่อยไว้หั้นนะเจ้า หื้อมันเป๋นปุ๋ยหมักของผักบุ้งต่อไปนะเจ้า เดี๋ยวเฮาใส่น้ำลงไปเนาะ มันก็จะเน่าแล้วก็สลายอยู่ในฮ่องหั้นนะเจ้า และแหมอย่างจะเป๋นก๋านคลุมดินไปในตั๋วเลยเจ้า เขียผักบุ้งตี้พรรณเกี่ยวนี่นะ พรรณบ่ได้เอาไปหื้อไก่หมด ไก่มันกิ๋นบ่ตันนะเจ้า พรรณก็จะเกี่ยวลงฮ่องตวยนะเจ้า หื้อมันคลุมหน้าดินไว้นะเจ้า มันชุ่มชื้น เพราะว่าผักบุ้งมันเป๋นพืชตี้ชอบน้ำอยู่แล้วนะเจ้า หลังจากตี้พรรณเกี่ยวเรียบร้อย พรรณก็จะเอาไปหื้อไก่ของพรรณเจ้าตี้พรรณเลี้ยงไว้นั่นนะ เพราะว่าไก่มันก็ชอบกิ๋นผักกิ๋นไม้เนาะ พรรณก็จะเอาไปหื้อเปิ้นได้กิ๋นได้สับกิ๋นนะเจ้า พอดีวันนี้พรรณใส่หัวอาหาร ลงหัวอาหารเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ก็ปอมีเวลาก็เลย โป้มาเกี่ยวผักบุ้งก่อน ว่าจะเกี่ยวหลายวันแล้วนะเจ้า บ่ได้เกี่ยวสักเตื้อ เนี่ยเจ้า พรรณก็จะเอาน้ำเอาหยังมาไว้หื้อไก่กิ๋นนะเจ้า ช่วงบ่าเจ๊าของพรรณก็เป๋นจานี้ทุกวันนะเจ้า หลังจากเสร็จงานงัวก็มาหื้อหัวอาหารไก่ตี้พรรณเลี้ยงไว้นะเจ้า เรียบร้อยก็ไปหาเก็บไข่เจ้า ไข่ช่วงนี้ก็บ่ใค่ไข่หลายละเจ้า เพราะว่าช่วงก่อนน่ะมันลู่ฟักกั๋นนะ พรรณบ่หื้อฟักเด้อเจ้า เพราะว่ามันก็หลายตั๋วแล้วนะเจ้า ถ้ามันหมดนี่พรรณก็จะบ่เลี้ยงแล้วนะเจ้า เดี๋ยวนี้มันนักเนาะ ถ้าแมงจ๋อนฟ้อนบ่มาคุยสำฮ้ายนะเจ้า โอ้ ขนาดนี้กิ๋นไข่ก็บ่ตันอยู่นี่นะเจ้า เลี้ยงไปหั้นนะเจ้า แก้ง่อมแก้เหงาไปเนาะเจ้าเนาะ อยู่ต่างแดน ขอบคุณนักๆ หลายๆ เน้อ ตี้เข้ามาติดต๋ามรับชมเจ้า